สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทนายอนันต์ชัย หอบหลักฐาน 7 แฟ้ม เพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ของนายศรีสุวรรณ จรรยา วันที่ 6 มิถุนายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอนันต์ชัย ไชยเดช ทนายความเข้ายื่นเอกสารร้องเรียนที่กระทรวงมหาดไทย ถึงนายธนาคม จงจิระ อธิบดีกรมการปกครอง ที่กรมการปกครอง เพื่อเพิกถอนสมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ของนายศรีสุวรรณ จรรยา อุปนายก และเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ออกจากทะเบียนสมาคม โดยมีนายณัชวัน เตชะเสน ผอ.สำนักการสอบสวนและนิติการที่เป็นตัวแทนรับเรื่อง นายอนันต์ชัยกล่าวว่าสมาคมนี้ร้องเรียนไปเรื่อย อย่างกรณีของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ถูกร้องเรียนตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าไปทำงาน และยังดูหมิ่นประชาชนที่เลือกตั้งเข้ามา 1,380,000 คน ว่าเป็นไส้เดือนกิ้งกือ นายอนันต์ชัยกล่าวต่อว่าตนใช้เวลารวบรวมข้อมูล 8 เดือน หอบเอกสารการร้องเรียนของนายศรีสุวรรณตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบันจำนวน 7 แฟ้ม 352 เรื่อง แต่ตัดเรื่องที่เกี่ยวกับคดีมาตรา 112 ออก ทั้งนี้การกระทำของนายศรีสุวรรณผิดประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 181 คือการแสวงหาผลประโยชน์จากการค้าความ และการร้องเรียนผิดวัตถุประสงค์ของสมาคมที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ ตนให้เวลาอธิบดีกรมการปกครอง 30 วัน หากไม่เพิกถอนจะยื่นหนังสือกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทในฐานะประธานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรให้เรียกเอกสารทุกหน่วยงานที่เกี่ยวกับสมาคมนี้ จากนี้จะไปยื่นไปถึงกรมสรรพากรให้ตรวจสอบสมาคมว่ามีการจัดทำบัญชีงบดุลหรือไม่อย่างไร ตนคือของจริง ไม่สีซัว ไม่หิวแสง ไม่ใช่อาศัยจังหวะของนายชัชชาติมาร้องเรียน วันนี้มาขออธิบดีกรมการปกครองช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน นำสมาคมนี้ออกไปเสียที อย่าให้มาทำแบบนี้กับประชาชนอีก ผมก็อยากให้นายศรีสุวรรณฟ้องผมกลับจะได้รู้ดำรู้แดงกันไป อยากถามว่าสมาคมมีการจัดประชุมคณะกรรมการสามัญประจำปีหรือไม่ มีการเปลี่ยนแปลงนายกสมาคมหรือไม่ มีการส่งบัญชีงบดุลให้กับกรมสรรพากรหรือไม่ การทำหนังสือร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆ เคยประชุมให้คณะกรรมการรับทราบหรือไม่ ดังนั้นก่อนที่จะตรวจสอบคนอื่น เคยตรวจสอบสมาคมตนเองว่าขาวสะอาดหรือไม่ แค่นี้ยังไม่ขาวสะอาด แล้วจะไปตรวจสอบคนอื่นได้อย่างไร นายอนันต์ชัยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ